ครับ
ผมเจอฟังก์ชันหนึ่งที่คุณอาจจะกำลังรอคอยอยู่นะ เพราะคุณว่าคุณขับมาแล้วมันร้อนอะ
ใช่ตอนนี้ตอนเที่ยงเที่ยงเป๊ะๆเลย
หลังคา glass roof นะครับ หลังคากระจกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันใสเหลือเกิน glass roof คุณสามารถปรับความเข้มได้
อืม
ตอนนี้ที่มันร้อนเพราะมันเคลียร์มันใส
ครับ
นะครับ คุณปล่อยให้เป็น matte ซะปึ๊บ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ผมแอมคาสโนวาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเต๋าคาโซโนวาครับ
วันนี้เราอยู่กับรถสีสวยๆเลยคุณเต๋า
ใช
ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่แบบ
่
ผมว่ามันเพียบพร้อมทุกอย่างนะ ก็คือคันนี้เนี่ยมันเป็นทั้งรถ EV มันเป็นทั้ง sport car มันเป็นทั้งซีดาน มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ
ลูกๆนั่งข้างหลังได้
ใช่เบาะนั่งสบายมาก
ใช่
นะครับเราอยู่กับตัว Taycan นี่ Porsche Taycan นะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วตัว
Taycan
Taycan เนี่ยก็ได้เปิดตัวในประเทศไทยพอสมควรแล้วล่ะ
สักพักแล้ว
แต่เราถือว่ามันเป็นรถที่แบบค่อนข้างน่าสนใจ
ใช่
นะครับ เราเลยหยิบเอามาที่จะเอามาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งว่าเจ้า Taycan คันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตัวนี้เป็นตัว Taycan ตัวเริ่มต้นเลยดีกว่า
ก็คือเป็น Taycan เฉยๆ
เป็นตัว
นะเอางั้นดีกว่า
เขาเรียกตัวคันentry
entry level โอเค
ก็เราตัวนี้มาเพราะว่ามันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าคนที่กำลังดูอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเอื้อมถึงได้ง่ายเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ
เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนักเอางี้ดีกว่า
นะครับกับตัวนี้เลยตัว
นะ
Taycan ซึ่งสีนี้ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆด้วย แต่ก็แน่นอนในส่วนของ Porsche นะครับ มันจะเป็นรถที่สามารถ config ได้ คันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้
ใช่
standard 100% นะ
ครับผม
อาจจะมีบางจุดที่มีตกแต่งมาบ้างแล้วนะครับ
ครับ
อย่างที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยก็อย่างล้อแม็กนะตัวนี้ก็เชื่อว่าเป็นล้อแม็กที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมานะครับ
โอเค
เป็นตัวขอบ 21 นิ้ว
ซึ่งล้อตัวนี้เห็นว่าเป็นก้านใหญ่ๆเรียบๆเงี้ยนะเขาช่วยในเรื่องของแรงเสียดทานเนี่ยนะลดแรงเสียดทานก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยทุกส่วนเนี่ยเขาต้องประเภทแบบลดแรงเสียดทานให้ได้มากที่สุด
อืม ครับ อือฮึ
เพราะว่ามันจะได้ลู่ลม
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ช่วยในการให้มันวิ่งดีขึ้น แล้วก็ช่วยประหยัดตัวไฟฟ้าด้วย
ครับ อันนี้ก็คือภายนอกที่เราพอเห็นนะ
ครับ
ส่วนภายในที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยตัวคาร์บอนสีเงิน
ครับ
นะครับ ที่ดูว่ามีการตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค
ส่วนภายในก็ยังเป็นโทนสีดำนะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแล้วก็คุณแอมดูเห็นไหม
ครับ
ความเป็นสปอร์ตของเขาเริ่มแรกเลยเห็นป่ะเป็น frameless นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้ความสปอร์ตแน่นอนหรือว่าคุณแอมลองดูเนี่ยด้านข้างเนี่ยตัวรถอ่ะใช่เปล่าเอาจริงๆเนี่ยผมว่านะมุมมองผมอะ
frameless ครับ
สปอร์ตกับพานาเมล่าอีก
สำหรับรายละเอียด detail ของตัวรถรวมถึงสเปคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเต๋าเล่าให้ฟัง recap ให้ฟังสั้นๆว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Porsche Taycan คันนี้นะครับอ่ะคุณเต๋า
โอเคสำหรับคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงสีก่อนฮะ
ครับผม
อันนี้ก็คือสี Mamba Green Metallic นะถ้าคุณอยากจะดูเข้าไปเนี่ยมันเป็นสีเขียวมันสวยนะลึกๆ
มันเวลามันเจอแสงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเจอจ้ามาก
โอเคนะแล้วก็ คราวนี้สเปคคันนี้
อืม
หลักๆก็คือมอเตอร์ตัวเดียว
ครับผม
นะครับขับเคลื่อนล้อหลังมันอยู่ที่326แรงม้า
อือหือ
นะแล้วก็อันนี้เนี่ยคันนี้เขาเป็นรถที่เป็นรถสปอร์ตด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะเข้าอยู่ในโหมด
อืม
Launch Control ได้ด้วย
อือหือ
เพราะฉะนั้นพอเข้าไปสู่โหมด Launch Control แล้วมันดึงศักยภาพของมอเตอร์ออกมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะได้ออกมาทั้งหมดเนี่ย408แรงม้า
ครับ มอเตอร์ อืม
นะก็ถือว่าไม่น้อยนะแต่ว่าแรงบิดเนี่ยมันอยู่ที่345 ซึ่งผมกำลังรู้สึกว่าแบบ
อือหือ
เอ๊ะมัน ฟังดูแล้วมันไม่เยอะ
ผมว่ามันเพียงพอกับรถซีดาน
ใช่ใช่ใช่
ในการขับบนท้องถนนเพราะว่าถ้าแรงบิดจัดมากๆเนี่ย
ใช่ ขับยาก
มันจะขับยาก
บอกเลยมันจะยากตรงคุณจะ control คันเร่งเนี่ยแหละ
เพราะว่าไฟฟ้าอย่างที่เรารู้นะครับว่ากำลังที่มันมาไม่ต้องผ่านมันไม่ต้องผ่านเกียร์มันไม่ต้องผ่านระบบส่งกำลังอื่นมันกดจากคันเร่งก็ไปสั่งมอเตอร์ได้เลยเพราะฉะนั้นโหแรงบิดมันสูงมาก
ใช่ มันมาทันที
เพราะว่าถ้าเป็นแรงบิดมันสูงเกินไปเนี่ยบางทีถ้าไม่คุ้นมันก็จะขับยาก
ส่วนความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 79.2 กิโลวัตต์ hour
อืม
คุณแอมว่าไง
เจนก็เอาจริงๆก็คือในกลุ่มของรถหรูปัจจุบันเนี้ย มันไปเยอะกว่านี้แหละ
อืม
มันไป 90 มันไปเป็น100กิโลวัตต์แล้วสำหรับ Taycan เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมาก
ใช่ อืม
อัตราตัวเลขของระยะทางที่วิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ400กิโลเมตร
เขาบอกว่าอยู่ประมาณ370 ไปปลายถึง 440ต้นๆอะไรประมาณนี้นะกิโลเมตรนะ
อืม ครับ อันเนี้ย อันเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของถ้าจะมองถึงเป็นจุดอ่อนของ Taycan นิดนึงแล้วกัน
อืม
เพราะว่าตัวเลขไม่ถึง 400เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยแหละแต่ว่า
อืม
ในความที่มันเป็น performance ขนาดเนี้ย
ครับ
มันอาจจะต้องชดเชยกันนิดนึง
ครับครับ
มันก็ทำให้ระยะทางในการวิ่งเนี่ยค่อนข้างน้อยไปหน่อยแต่ผมเชื่อว่านะในตัวที่เป็น
ครับผม
เจนต่อไปตัวเลขของระยะทางมันต้องมากกว่านี้แน่นอน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เนาะ เออ
ใช่
โอเคแล้วตัวอื่นล่ะมีสเปคอะไรอีกไหมที่อยากจะแบบแนะนำ
คือหลักๆคันนี้เนี่ยก็ จะว่าไงอ่ะเขาเป็นรถที่ออกแบบมาผมว่าเน้นให้ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ง่ายในการเรื่องของการ
อืม
service อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับแบตเตอรี่มอเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอาละครับในส่วนของสเปคก็ พูดให้ฟังคร่าวๆไปแล้วคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าความเป็นรถ EV เนี่ย ฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายของ Taycan นะครับ เขาเก็บอะไรไว้อ่ะเรามาลองดูกันนี่ตัว รีโมทนะครับนี่ ฝากระโปรงหน้าของ Taycan ก็จะมีช่องเก็บของให้นี่สามารถใส่กระเป๋าที่เป็นแบบกระเป๋าเดินทางได้นะใบใหญ่ๆได้เลยใบหนึ่งก็แน่นอนครับไม่มีเครื่องยนต์เพราะฉะนั้น ก็เลยมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าได้นะครับตัวนี้ก็มี ที่ฉีดน้ำฉีดกระจก นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกอยู่ตรงนู้นนะครับ เรียบร้อยเลยทีเดียวแล้วฝาโปร่งเบามากคุณผู้ชม มาดูด้านหลังบ้างฝาท้ายด้านหลังนะครับของตัว Taycan เราก็เปิดได้ให้จากตัวรีโมทนะ รวมถึงมีตัวสวิตช์ในการเปิดด้วย นี่นะครับเปิดท้ายแบบไฟฟ้านะแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ก็ถือว่ากว้างทีเดียวแต่ว่าความสูงอาจจะไม่เยอะมากนะครับตามสไตล์รถที่เป็นแบบสปอร์ตซีดานหน่อยนะครับ ผมว่า เรียบร้อยดีนะครับอันนี้ก็มีสวิตช์ปิดตรงนี้นะ เอาละครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะว่าในส่วนของล้อและก็ยางนะครับของตัวนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งมาพอสมควรและมีการตกแต่งมาแต่ว่าสเปคเดิมเป็นยังไงคุณเต๋าตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่แต่งมาเป็นล้อที่แต่งมา
ใช่
สำหรับสเปคเดิมเขาเป็นยังไงครับ
เบลอเลยคันนี้เป็น 121นะแต่ว่าถ้าเกิดสเปคเดิมที่เป็น
ตัว Taycan
Taycan แบบ standard โรงงานเลยจะเป็นล้อขนาด19นิ้ว
ครับ
นะครับยางหน้านี่ค่อนข้างแคบเลยนะ225นะครับ
ตัวนี้อะไรตัวนี้235
คันนี้นี่265เลย
265
ใช่เพราะมัน21 นิ้วไง
โอ้ ใหญ่มากใหญ่มาก
นะครับคันนั้นไอ ล้อหน้าเนี่ย225เองนะครับล้อหลัง245ไม่ใหญ่
ครับ ก็เป็นสไตล์รถขับหลังเนอะก็จะให้ล้อหลังที่หน้ากว้างกว่าเพื่อที่ให้
ใช่ ใช่
กำลังขับเคลื่อนลงพื้นได้ดี
ใช่แต่พอคันนี้พอเป็นของแต่งแล้วเนี่ยที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยก็คือ265 35 21เลยนะครับส่วนล้อหลังเนี่ย305เลยนะ
ครับ
กว้างเลย305 30 21ซึ่งผมว่ามันดี เพราะว่ารถพวกนี้รถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็แรงบิดสูงๆแรงม้าเยอะๆเนี่ยแล้วตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ากว้างข้างหลังยางเนี่ยเยอะหน่อยก็ดีมันจะได้รับแรงเยอะๆไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีการฟรีทิ้งหรือมีการเกาะถนนที่มันน้อยลงแต่ทางนี้ชัวร์เลย
ครับ ครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผู้ชมว่าตัวนี้พอมันแต่งมาแล้วเนี่ย feeling ของช่วงล่างเนี่ยมันก็จะมีเปลี่ยนไปนิดนึงซึ่งแน่นอน
ใช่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 
มันก็จะสปอร์ตขึ้น
อืม
กระด้างขึ้นความนุ่มนวลก็จะ
อืม
น้อยลงไปนิดนึงนะครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ช่วงล่างของคันนี้เนี่ยเขาเป็นแบบถุงลมนะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เป็นแบบ adaptive ด้วยซึ่งคุณแอมสามารถปรับได้
ครับปรับได้
นะปรับได้อยากได้เป็นแบบสปอร์ตอยากได้เป็นแบบ normal อะไรพวกนี้ก็สามารถปรับได้
ครับ เราลองเข้าไปเล่นดีกว่าไหมว่ามันปรับได้ขนาดไหน
โหยหน้าจอมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลย
<laughs>
เล่นไปไม่หวั่นไม่ไหวเลยอะ
นะแล้วหลังจากที่เราได้เล่นในส่วนของ option ต่างๆแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่า
ได้เลย
ว่า feeling มันเป็นยังไง
แล้วเราเน้น feeling การขับใช้งานในเมืองนะ
ใช่ครับแต่ก็มีช่วงยาวๆให้เราได้ลอง
วันนี้นะ ม
นะคีรับลองไปดูว่าภายในเขาสามารถปรับอะไรอย่างที่คุณเต๋าได้ ขนาดไหนไปลองกันดูกันครับ
ได้เลยครับมาลองชมกันครับ
คุณเต๋าเรามาดูกันที่การตกแต่งภายในบ้างดีกว่าครับ
ครับ
ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง
เรียบเรียบ
อืม
นะเรียบเรียบแล้วก็ผมว่าเขาให้ทัศนวิสัยค่อนข้างดี เพราะว่ากระจกหน้ามันกว้าง
ครับ
แล้วก็มันไม่ได้มี
อืม
อะไรที่เป็นประเภทแบบเป็นโหนกเป็นสันอะไรเยอะแยะมากมาย ผมชอบอะไรที่มันอย่างเงี้ยก็จะว่ามินิมอลก็พอได้อยู่นะ
อือหือ ครับ จอกลางก็ฝังไว้กับคอนโซลเลย
ใช่ใช่
นะครับส่วน จอที่เป็นเขาเรียก
แสดงผล
จอมาตรวัด
เป็นแบบ curve นะ
มีความเป็น curve ด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยมี 3 จอ แล้วก็มีตัว symbol ข้างๆ
คือทุกอย่างเป็นหน้าจอเป็น LED แบบ High Resolution หมดแล้ว
อือฮึ
นะครับ จะไม่มีอะไรที่เป็นอนาล็อกเลย
ครับ
นะฮะ แล้วก็ตัว เกียร์ selection หรือตัวเปลี่ยนเกียร์ก็อยู่ตรงนี้แทนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าปกติอย่างพวก 911 แล้วที่เราเห็นอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อืม
นะครับก็เปลี่ยนไปไว้ตรงนี้แทน เพราะรถไฟฟ้ามันไม่ต้อง
สะดวกดี
สะดวกแล้วมันไม่เกะกะ
แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้สามารถมีจุดวางแก้วเพิ่มได้
ใช่
นะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้
ใช่ อ่า
นะครับ มีโลโก้ Taycan ตรงนี้
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของแอร์ จะมาเลื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เออเนี่ยเมื่อกี้ผมขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้
ครับ เราใช้การเลื่อนที่หน้าจอตัวนี้นะอยากให้มันไปทิศทางไหนก็คุณก็ปรับจากตรงนี้นะครับ
อ๋อ ผมชอบพวงมาลัย
ครับ
พวงมาลัยมันก็ถอดมาจากในวันๆเลยนะ
ใช่
เป๊ะเลยนะครับ
ครับ
drive mode อยู่ตรงนี้เหมือนกันทุกอย่างก็คือเป็นดีไซน์เดียวกันอ่ะแล้วก็วงเนี่ยไม่ใหญ่เกินไปเล็ก
อืม ใช่ อือฮึ ครับ
ครับกำลังกระชับมือเลยแหละ แล้วก็มันได้อารมณ์แบบ racing นะคุณแอมดูเห็นนะเป็นลักษณะแบบเป็นเนี่ยเป็นหัวน็อตหกเหลี่ยมไขนะเท่ดีอ่ะ
ก็นี่ไง สี พวงมาลัยสามารถดึงเข้าออกได้สี่ทิศทาง
แต่เป็น manual นะ
เป็น manual แต่เข้าออกได้
อืม
นะครับ ก็ทำให้ปรับเข้ากับสรีระได้ง่าย
ครับ
นะครับ โอเคงั้นเราลองไปขับกันก่อนดีกว่าไหม
ได้เลยแล้วก็เราค่อยบรรยายกันไปเรื่อยๆ
ว่า ตัว
นะครับ
Taycan ตัวเริ่มต้นนะตัว Entry เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับอ่ะลองดูนี่เข้าเกียร์ตรงนี้นะ นี่ไปกันเลย นะครับ วันนี้เราใช้เส้นทางในเมือง แล้วก็มีช่วงโล่งๆบ้างให้ได้ลองเรื่องของ
ใช่
performance ของตัวมอเตอร์
อืม อืม
นะครับอ่ะต่อลองดูซิว่า
เนี่ยระหว่างคุณแอมขับผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย
มันสามารถทำอะไรได้บ้างกับตัวนี้ที่บอกว่ามันเป็นช่วงล่างแบบถุงลม
<laughs> ได้
ซึ่งสามารถที่เป็น adaptive ไง มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นยังไงบ้าง
โอเค ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวผมลองขอลองนี่ก่อนนะ drive mode คุณแอมขับไปเรื่อยๆนะ
ครับ ได้
drive mode เนี่ยจะมีแบบโหไม่ธรรมดานะ
อือฮึ
range นี่ก็คือลักษณะที่ว่า
วิ่งได้ไกลขึ้น
คล้ายๆคล้ายๆประหยัดอะ
วิ่งได้ไกลขึ้น
ให้มันเพิ่มระยะทางอะตอนนี้เราอยู่ที่ normal นะครับ แล้วก็จะมี
แต่
sport มี sport plus แล้วก็มี individual individual ก็คือคุณแอมปรับเซตให้เป็นอย่างที่คุณชอบอะ
ได้ผมขอย้อนไปที่ตัว range หน่อย
อ้าวได้
สำหรับ range นะฮะ ถ้าสมมุติว่าคุณปรับไปที่ range mode เนี่ย ความเร็วมันไม่สามารถทำได้สูงสุด
อ๋อ โอเค
มันจะวิ่งได้แค่ max ของมันก็คือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันขึ้นมาที่
โอเคโอเคโอเค
หน้าจอตรงนี้ผมดู
ครับ
นะครับตอนนี้ผมไปที่ normal mode ซึ่งเปลี่ยนง่ายมากเลย มันใช้ปุ่มหมุนตรงนี้
ใช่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 
นะครับ คุณเต๋าเล่นต่อไปมีอะไรอีก
โอเคแล้วก็มี chassis ก็คือช่วงล่างอะแหละนะครับ ก็จะมี
อืม
normal มี sport มี sport plus
เหรอ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ normal นะครับ sport sport plus เนี่ยผมทราบมาว่าเขาไม่ได้ปรับแค่ว่าแข็งขึ้นอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะ
ครับ อืม
มันในเรื่องของการจังหวะยืดยุบด้วยนะครับ
ครับ
ให้มันหนึบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับถนนที่คุณกำลังขับ
อืม
นะครับ ต้องเข้าใจนะว่ารถที่ขับดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณปรับช่วงแข็งๆไว้แล้วมันจะดีเสมอไป มันขึ้นกับถนนด้วย อย่างถนนบ้านเราอย่างเงี้ย
ใช่
คุณจะไปปรับ Sport Plus ผมว่าอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่
อือฮึ
นอกจากคุณจะขับทางไกลนะครับ ถนนเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน chassis level ก็คือรถคันนี้คุณสามารถ ปรับให้มันลงต่ำได้
ปรับความสูงได้แหละ
ใช่ปรับความสูงได้ความสูงได้ตาม ที่เหมาะสม แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณขับในความเร็วมันก็จะมีความเร็วจำกัดนะ
ใช่ใช่
ถ้าคุณขับแบบสมมติคุณยกเป็นลิฟต์ไว้อย่างเงี้ย ถ้าคุณขับออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะลงเองมันลงมาอยู่ที่ตรง medium ทั่วไป
ครับปกติขึ้นรถมามันจะอยู่ที่มีเดียมอันนี้ก็อยู่ที่เราจะเลือกแล้วว่าเราจะเอาให้มันต่ำลงไหมหรือต่ำต่ำขนาด่ไหนบางคนถ้าต้องการที่แบบขับ
นะครับ ใช่ใช
performance หน่อย
ครับ
ก็ต้องการ CG ที่มันต่ำๆเราก็กดตัวรถให้มันต่ำมันก็ลดลมที่มันเข้าใต้ท้อง
ครับ โอเค ครับแล้วก็ทุกครั้งที่คุณปรับโหมดอะไรทั้งหลายเนี่ย
นะครับ
มันจะมีรูปโชว์ขึ้นให้เห็นนะว่า ตอนนี้เรากำลังปรับตั้ง setting ที่ตัวระบบไหนของรถ ผมบอกให้ว่าบางโหมดอะ ขณะกำลังขับอะปรับไม่ได้
อืม
นะครับ ต้องเฉพาะเวลาที่รถหยุดอยู่กับที่เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว
อย่าเพิ่งผมขออนุญาตย้อนไปหน่อยนึง
ได้ chassis ครับ
ตัวความสูงของเลเวลเนี่ยนะครับ บางคนสงสัยว่าลิฟต์มีไว้ทำอะไร
อืม
อย่างแน่นอนครับอย่างรถที่เราขับกันอยู่เนี่ยบางทีความสูงมันอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะปีนเนิน
อืม
ถ้าเรากลัวว่ามันจะกระแทกใต้ท้องจะกระแทกเราก็ไปที่ลิฟต์หรือว่ายกตัวรถขึ้นอันนี้ก็
อืม ใช่ใช่โดยเฉพาะตัวหลังเต่าตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ มีอะไรต่อไป
ต่อไป recuperation นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการแบบ
อือฮึ
ชาร์จไฟอะไรพวกนี้นะฮะว่าจะมีการลดตัวอย่างเช่นผมว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของ
อืม
regenerate นั่นแหละ
ครับ
นะครับว่ามันให้ regen เร็วขึ้นหรือว่าช้าลงหรือปกติ normal อะไรยังไงพวกนี้
อืม ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เรา off ไว้นะครับ
เอาจริงๆผมขับรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ผมไม่ค่อยสนใจเรื่อง regenerate เท่าไหร่
อืม
ในการชาร์จไฟคืนเพราะว่า
อือฮึ
มันเวลามันดึงเนี่ยมันดึงแรงแล้วมันทำให้รู้สึกว่าขับรถแล้วปวดหัวผมเวียน
อือฮึอือฮึ
หัว
one one pedal เนี่ยถ้าเกิดว่าเท้าคุณไม่เนียนจริงเนี่ยนะฮะหรือคุณยังเคยชินกับการขับรถทั่วไปอยู่อะรถสันดาปทั่วไปอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอ้โหคนนั่งข้างๆนี่เป็นหัวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เราขับเองเรายังเวียนหัวเลยรู้สึกว่าแบบไม่ไหวเว้ย
เออ
นะ
ก็เลยผมเลยยกไว้หมดนี้ <laughs> อ้าวมีอะไรอีกฮะมีอะไรอีกฮะ
นะฮะโอเค ระวังน้ำระวังน้ำ <laughs> อันเนี้ยผมชอบ
มีอะไรอีกฮะ
Electric Sport Sound
เอาละคราวนี้แหละหลายคน
คราวนี้ คุณขับรถไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเร็วจริงมันแรงจริงแต่เขาเรียกว่ามันขาดสุนทรียะ
มันไม่มีเสียง
มันไม่มีเสียงใช่ไหม
หลายคนบอกว่ามันแรงจริงอ่ะแต่ว่ามันไม่มีเสียงแล้วมันไม่ใช่
โอเค
ใช่ไหม เดี๋ยวเราหลุดแยกไฟแดงนี้เดี๋ยวเราลองกันนะครับ
เราพูดถึงเรื่องอื่นก่อนเพราะมันยังติดไฟแดงอยู่
ได้
นะโอเคอันนี้มันเป็นของเรื่องของ drive mode
นี่ผมขออนุญาตแทรกหน่อย
ครับ
ตัวนี้มี auto brake hold ให้ด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมลองกดเบรกเพราะว่า
อ๋อแจ๋วเลยดีเลย
ปกติแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นเบรกไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเพราะฉะนั้นในส่วนของ
อ่า อ่า
auto brake hold เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งให้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งคันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ลองดิลองดิลองดิลอง
ลองฟังเสียงหน่อย มาแล้วฮะเสียง คุณว่าไง
ผมว่ามันไม่ใช่เสียงแบบออกแนวแบบ exhaust มันไม่ใช่เสียงแบบถ้อยเสียแต่ว่ามันให้เสียงเหมือน มันมีการทำงานของเครื่องยนต์นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังมากอ่ะหรือว่าเรายังใช้ความเร็วไม่สูงพอแต่ก็พอแล้วนะเดี๋ยวมันอันตรายเกินไหม
ครับ
มันมีวูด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 ขึ้นมา
ผมว่ามันเป็นแค่ emotion ให้มันมีความรู้สึก
นิดหน่อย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 
ให้รู้สึกว่ามันมีเสียงให้มันแบบเร้าหน่อยเร้าหน่อยนะฮะ เราลองเข้า sport mode หน่อยสิ
เออไม่แน่นะไม่แน่นะ เอาลองดู
นี่ผมลองกดเมื่อกี้กด
เสียงเท่ากัน
คันเร่งแบบจุ่มร้อยเลยนะ ผมชอบ feel แบบนี้อ่ะที่มันแบบ
มันดึงวืดใช่ไหมดึงหนักๆนะ
ไม่ใช่มันดึงไม่หนักมาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่า มันใช้งานง่ายอ่ะถ้าแบบดึงแรงๆบางที
อ๋อมันคุมยากใช่ไหม
ใช่เนี่ยผมกดเนี่ยจุ่มคันเร่งร้อยนะมันไปนะมันแบบ อัตราเร่งมันมานะแต่มันค่อยๆมาแบบเฮ้ยมันทำให้เราขับได้แบบ smooth ดีแล้วก็มาถึงเรื่องของระบบของช่วงล่างมากดีกว่า นะครับที่เราจากเปลี่ยนจาก
อืม
normal มา sport เนี่ย
อือฮึ
ผมว่า feeling มัน
มันตึงขึ้น
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเพราะว่า
ใช่ตึงขึ้น
อย่างเมื่อกี้ผมออกจากตรงยูเทิร์นแล้วมันมีน้ำมันมีแบบสลิปเล็กๆนะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
<laughs> เพราะว่าด้วยความที่ช่วงล่างก็ค่อนข้างแข็งขึ้นมาสักหน่อย
นี่ขนาดเขาใส่121มาแล้วนะ
ครับ
ยางหลัง305เลยนะ
เดี๋ยวเราลอง เนินคอสะพานดีกว่าว่า feeling ของช่วงล่างเป็นไงเพราะว่า
อันนี้คือสปอร์ตนะยังไม่ใช่ Sport Plus นะ
สปอร์ต แล้ว Sport Plus มันก็จะตัดพวกระบบพวกtraction
ไม่อันนี้ช่วงล่างช่วงล่าง
ใช่ไง
โอเค
สปอร์ตกับ Sport Plus ก็ตัวเดียวกันแต่ว่าตัว
อืมอืม
Sport Plus เนี่ยมันก็จะไปตัดพวก traction ออก
อืม
อะไรออกทำให้การขับขี่ที่แบบเป็นตัวตนมากยิ่งขึ้น เป็นไงครับคอสะพาน
เฮ้ยยังนุ่มอยู่
เฮ้ยผมว่ามันโอเค
ยังนุ่มอยู่
แล้วก็พวงมาลัย ผมว่ามันค่อนข้างคมเลยคมเลยดีกว่าไม่ค่อนข้างอ่ะมันคมเลยว่ะแล้วก็เขาเรียกอะไรระยะของ <coughs> การเลี้ยว มันออกไปทางแนวรถสปอร์ตนะ
เป็นไปได้ไหมที่น้ำหนักมันตกอยู่กึ่งกลางรถ
ก็ด้วย
ด้วยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นชิ้นใหญ่อยู่ใต้รถเลยอ่ะใช่ไหมฮะ
แบตเตอรี่ ครับ อืม
เนี่ยคุณแอมแล้วนอกจากเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ นะครับในแง่ของการใช้งานทั่วไปเนี่ยสิ่งที่ ลูกค้าทั่วไปอยากได้อะนะครับในการใช้งานใช้อะไรเนี้ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเข้ามาในหน้าจอที่เป็นตัว
ครับ
Center Control เนี่ยนะครับ มันปรับได้เยอะมากเลย นะเนี่ยเราเข้ามาเนี่ย หลักๆเลยก็คือเป็นหน้าจอตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเข้าไปปรับเซตรถเลยพวกนี้มันเข้าไปที่ตัวของ car นะเห็นไหมพวก drive mode chassis อะไรทั้งหลายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดู
ครับ
setting เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับเนี่ย display เนี่ยคุณอยากได้แบบไหนเป็น display โชว์ยังไงเป็น touch panel แบบไหนเนี่ยคือได้บอกเลยนะเป็นแบบเรื่องของความสว่างอะไรพวกนี้นะครับทั่วไป หน้าจอตรง Center Console นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับแอร์พูดง่ายๆนะระบบปรับอากาศภายในรถแต่ว่า
อืม มันแบ่งเป็นสอง part นะมีด้านบนกับด้านล่างเอาด้านบนก่อน
ใช่ ใช่ใช่ แต่ที่ด้านบนเนี่ยก็คือเนี่ยพวกพัดลมแอร์ อุณหภูมิ อากาศหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ใช่แล้วก็เนี่ยพวกระบบnavigator
ระบบปรับอากาศทั่วไป
หรือ
เครื่องเสียงโทรศัพท์
พวกเครื่องเสียงอะไรเนี้ยก็อยู่ตรงนี้ได้นะครับก็อยู่ในตำแหน่งที่เขาบอกว่ามือนิ้วซ้ายมันจะกดได้อะ
คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนหน้าจอข้างหน้าแหละ
ใช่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 
แต่ตรงนี้มันจะใช้งานง่ายสำหรับคนขับ
ใช่ใช่คือพอคุณคุ้นเคยแล้วอะนะครับมันก็จะง่ายแล้วเอาล่ะคุณแอมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอ
ก็จะเปลี่ยนตรงนี้ง่าย ครับ
control ตรงกลางเนี่ย
ครับ
ผมเจอฟังก์ชันหนึ่งที่คุณอาจจะกำลังรอคอยอยู่นะเพราะคุณว่าคุณขับมาแล้วมันร้อนอะ
ใช่ตอนนี้ตอนเที่ยงเที่ยงเป๊ะๆเลย
หลังคา glass roof นะครับหลังคากระจกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันใสเหลือเกินซึ่ง
เออ
เราก็เข้าใจกันว่าเขาคงเคลือบ เข้มมาแล้วจำปริมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าแดดมันเข้าเยอะใช่ไหมคุณแอมผมเจอ
เอาจริงๆมันก็รู้สึกร้อนแต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดแบบ
นี่ครับฟังก์ชันนี้ฮะตึง glass roof คุณสามารถปรับความเข้มได้
อืม
ตอนนี้ที่มันร้อนเพราะมันเคลียร์มันใสนะครับคุณปรับให้เป็น
ครับ
matte ซะปึ๊บ
เออค่อยยังชั่ว โอ้
นะแต่ถ้าเกิดอันนี้คืออันนี้คือทึบสุด
ผมหาตั้งนาน ใช่
ทึบสุดแต่ถ้าคุณอยากให้แบบมีแสงเล็ดลอดได้บ้างขับกลางวันให้แสงส่องหน้าหน่อยหน้าสว่าง
อืม เอาไว้แต่งหน้าว่างั้นเถอะ
เป็น semi
อ่า
ได้นะครับ
อันนี้แสงอาจจะตกกระทบแบบนี้แต่ว่า
ใช่ใช่มันจะกันแดดได้นิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันแบบเข้าหน้านิดนึงนี่มันจะเปลี่ยนคือมันจะเปลี่ยนลายอ่ะ
อ่า อันเนี้ย ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับการแต่งหน้าเพราะผู้หญิงบางทีแสงอันเนี้ยระหว่าง
ใช่ มันสว่างใช่ไหม
semi กับโบจริงๆมันต่างกันนิดเดียว
นะอันนี้สว่างนี่ทึบนะ
ตรงทึบกับตรงหน้า ใช่เพราะว่าเราแต่งหน้าบางทีแสงตกกระทบมันไม่พอดี
อ๋อ
คุณไม่เข้าใจหรอก โอเค
ตัวนี้มันแมทไปแล้วกันนะเพราะมันร้อน
อืม โอ้โห เป็นไงคุณเต๋าหลังจากได้ลองขับแล้ว
โอ้ยดี
สเปคนี้เป็นไงครับ
ดีดีมันเหมาะกับการใช้งานในเมืองได้ด้วยผมตอนแรกผมเห็นคันมันใหญ่ๆแบนๆนะ
ครับ
นึกว่ามันจะใช้งานยากเปล่าวะหน้าก็โป่งท้ายก็โป่งแต่ว่าโอเคนะ
<laughs> ราคาต้องบอกก่อนว่าตัว Taycan ตัวนี้เป็นตัวราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นของ Taycan เนี่ยเขาอยู่ที่6,190,000แต่ต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่ได้ล้อหรืออะไรแบบนี้นะ
อ่าฮะ ต้องบอกงี้ครับว่าตัว Porsche เนี่ย การเขาว่าสตาร์ทเริ่มต้นเพราะว่ามันมี option ให้เลือกซื้อเพิ่มได้อีกนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างตัวนี้ที่เราบอกกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าปกติ119 ตัวนี้ก็จัดเป็น121
ครับ
มา
ใช่
นะครับเป็นไงสำหรับสเปคที่ ให้มาขนาดนี้กับตัว Taycan ตัวนี้ คุณเต๋ามองว่าไง
โอ้ โหสุดคุ้ม
จริงเหรอ
6 ล้านกว่า 6 ล้านกว่าบาท
6ล้านนะ แลกกับ branding ด้วย
แบรนด์ คุณขับไปห้างไปอะไรไม่ต้องหาที่จอดคุณไปจอดที่จอดซุปเปอร์คาร์ได้ถูกป่ะ
ครับผม หลายคนมองเรื่องนี้นะครับ ในการที่จะแบบว่า
แน่นอน
ซื้อซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่ง
ถูกต้องครับ
หาที่จอดรถง่าย
แล้วคือเป็นโลโก้ Porsche แล้วเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้ว
Porsche ครับผมสำหรับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสมรรถนะนะเรื่องของ performance เนี่ย
ครับ
เพียงพอการใช้งานในเมืองวันนี้ที่เราไม่ได้ออกทางไกลนะ
อืม
ผมขับแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมใช้งานแล้วมันไม่รุนแรงเกินไปมันกำลังพอดีอ่ะมันสำหรับการใช้งานในเมืองที่ขับง่ายๆ ผู้ชายก็ขับได้ ผู้หญิงก็ขับได้
ผู้หญิงขับได้สบายเลยเพราะว่าคันเร่งมันไม่ได้ตอบสนองไวจนเกินไป
ครับผม
ควบคุมง่าย
ช่วงล่างสำหรับตัวนี้เนี่ยที่เปลี่ยนเป็น 121 แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคมันก็สปอร์ตในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเปิดเป็น
ครับ
19 เนี่ยผมเชื่อว่าสาวๆชอบเลยนุ่มขึ้นน่า
นุ่มขึ้นนุ่มขึ้น แต่ผมว่านี้มันก็เท่ดีไง
เท่ดีแต่มันก็จ่ายเงินเพิ่มนิดนึง
ใช่ไหม เออแต่ว่าใช้งานในมืออย่างเมื่อกี้นี่คุณแอมขับเนี่ยเราปรับทั้ง
<laughs> ก็ไม่นิดนะเป็นแสน ครับ
drive mode แล้วก็ทั้งตัวแชสซีนะให้เป็น
อือฮึ ครับ
normal เนี่ยโอ้โหสบาย
อือฮึ ใช่
มันไม่ได้ย้วยไม่ได้อะไรอยู่แล้วรถมันระดับนี้แล้วก็น้ำหนักมันตกลงกึ่งกลางรถอ่ะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่อ่ะมันอยู่ใต้รถไงใช่ไหม
อืม ครับ อือฮึ
control ง่ายครับ
ครับ แรงม้าที่ให้มา 326
ใช่
326เนี่ยผมว่าใช่ใช่ตัว
สำหรับคันนี้นะ
Taycan ตัว entry เนี่ยนะผมว่าเพียงพอใช้งานในเมืองสบายๆ
ครับ เหลือเฟือ
สำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่า น่าสนใจทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะทดลอง อยากจะเป็นเจ้าของดีกว่าว่ารถไฟฟ้าได้แบรนด์
อืม
Porsche
ใช่
ก็ตัวนี้ก็เพียงพอแล้ว
ครับผม
และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้า Porsche Taycan วันนี้นะครับ
ครับ
ก่อนจะจากกันไปก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าอย่าลืมฝากติดตามช่อง Casanova Channel ของเราด้วยนะครับ
ครับ กดไลค์
ครับผม
กดแชร์
ครับผม
Subscribe
ครับผม
กระดิ่งปิ้งขึ้นมาเรามีอัปเดตอะไรใหม่ๆมันก็จะปิ้งขึ้นมาคุณก็สามารถกดดูได้เลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฟ้าฝนก็มาอีกแล้วเราก็
มาแล้วชุดใหญ่เลย
เตรียมตัวเจอมรสุมอีกแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงคุณเต๋า
กลับจริงเปล่าไปซิ่งต่อเปล่า
นิดนึงนิดนึง
เหรอ